เอาแล้วนะครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Death Incoming อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมนี้เป็น part ที่2นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไม โฆษณามันไปอยู่ตรงนี้วะเดี๋ยว ที่มันตามมาถึงหน้าตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> แม่งตามมาถึงหน้าไปดูเลยไอชิบหายหนีไม่พ้นจริงๆเลยนะฮะโอ้โหตัดเล็บด้วยเดี๋ยวนะดูการตัดเล็บนะ เจ็บจริงๆกูเห็นแล้วเสียวเลยมีนักวิทยาศาสตร์กำลัง รู้สึกเขาจะทำอะไรวะโอเคดื่มโค้กนะ ดื่มให้ชื่นใจเพื่อนก่อนตายรู้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันมีตัวเลือกอะไรให้เราสามารถฆ่าคนนี้ได้บ้างนะฮะขวดสีเหลืองนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่ดูนะ หยิบเข้าไปวางตรงนี้นะได้หรือเปล่าไม่ได้เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคครับเทใส่ขวดโค้กอย่างนี้ <laughs> โยนทิ้ง <laughs> โอเคโยนทิ้งแล้วไปเอาขวดไหวด้วยนะ <laughs> ฉลาดจริงๆเลยนะมันต้องเอาสีที่เนียนกว่านี้นะฮะ แต่เราจะลองทุกสีก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลองสีอื่นนะครับผมเราต้องลองให้ครบทุกสีก่อนเพราะว่าสีเนี้ยมันน่าจะเนียนอยู่นะสีน้ำตาลเนี่ยแต่ว่าเราจะลองให้ครบทุกสีก่อนนะครับโอเคเทเข้าไป เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะทำยังไง โอเค โอเคแม่งปาทิ้งเลย <laughs> ไม่ลองชิมหน่อยว่าเผื่อมันจะอร่อยจะเทส่วนผสมของดีกินแล้วมีประโยชน์นะฮะ หยิบเข้าไปเด มอง แม่งโยนทิ้งทุกอันเลยว่ะอ่ะอีกอันนึง สีเขียวน้ำเขียวแฟนต้าเคยกินเปล่าโอ้โหแค่นี้โยนทิ้งอะไรอ่ะไม่เคยกินน้ำเขียวแฟนต้าหรือไงอ่ะโอเคมาเป็นอันสุดท้ายนะครับผมสีนี้น่าจะเนียนกับโค้กมากสุดแล้วนะฮะโอเคเรามาดูกัน เรียบร้อยนะครับผมเราได้กำจัดครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยการให้เขากินยา ผมลืมปิดเน็ตว่ะทุกคน ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับAttack on Titan มาแต่ไกลเลยนะต่อไปนะครับผม มีคนกำลังเล่นปิงปองอยู่นะครับผมรู้สึกเหมือนจะเป็นเจ้าชายนะครับผมเจ้าชายกำลังเล่นปิงปองอยู่ในวังของเขานะครับผมดึกดื่นป่านนี้แล้วมาเล่นอะไรตอนนี้เข้านอนได้แล้วมีลูกบาสแล้วก็ลูกบอลกับปิงปองนะครับเดี๋ยวเราจะลองเลือกลูกบาสก่อนนะครับผม ลองโยนใส่เขาดูโอเค <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไฟเชี่ยแล้วมันก็เตือนกระดาษนั่นเลยวะ <laughs> ต่อไปนะครับผมมีคนงานกำลัง นั่งดื่มโค้กอยู่ตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าเขาจะห่างจากโค้กไม่ได้เลยนะฮะเขาต้องดื่มตลอดเวลาเลยนะเวลาที่รถกำลังขับไปอยู่เนี่ยดูสิ โอเคลองหยิบโค้กได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้เดี๋ยวไม่กินด้วยไม่กินด้วยถ้าอยากกินเนี่ยขึ้นมาบนฟ้าตรงนี้นะรู้สึกอันนี้จะเริ่มยากแล้วนะครับผมเราต้อง หาวิธีฆ่าเขาให้ได้โดยใช้ขวดโค้กนี่นะฮะ นี่ฮะนี่ฮะไว้ตรงนี้ได้ โย <laughs> รู้สึกเหมือนจะได้นะเมื่อกี้เดี๋ยวนะเอาไว้ตรงไหนดีข้างบนอย่างนี้ได้ไหม เรามาดูกัน ตัวขาดเลย เวลาจะทำอะไรบนรถนะครับผมจะทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันก็เป็นได้นะครับผมเดี๋ยวโฆษณาเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ต่อไปนะครับผมมีชายคนหนึ่งกำลังนอนเจ็บป่วยอย่างนี้นะฮะรู้สึกหมอเขาจะหยิบน้ำเกลือมาให้รัวๆเลยนะทำไมนายต้องการน้ำเกลือขนาดนั้นนะมันดูดไวขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวนะ มันใช่เหรอโอ้มีโทรศัพท์อยู่อย่างนี้แหละ เอาไงดี เอาไปวางไว้ ตรงนี้ไม่ได้แล้วกล่องล่ะ ถือกล่องไว้แล้วไงต่ออ๋อกดหลับนอนหลับอยู่เหรออ๋อผมรู้แล้ว <laughs> เรียบร้อย หรือเปล่า <laughs> คือลืมเรียกหมอนะครับผมแล้วแบบ <laughs> ด่านต่อไปนะครับผม มีคนงานกำลังทำความสะอาดกระจกอยู่ตรงนี้นะครับผมเขาแบบว่ากำลังมีความสุขอยู่นะฮะ สามารถลากเขาได้เลยนะฮะ <laughs> ดูหน้าแล้วก่อนนะ ดูอยากกลับบ้านหาแม่มีให้เลือกอยู่2อันนะครับผมระหว่างถังน้ำกับที่ฉีดตรงนี้นะเราจะเลือกถังน้ำก่อนแล้วกัน ดึง <laughs> อุ้ย ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยหล่นมาแล้วครับ เดี๋ยว โอ้ ด่านต่อไปนะครับผมมีเด็กสาวคนหนึ่งนะครับผมกำลังลอยขึ้นไปกับบอลลูนตรงนี้นะครับผมกำลังนั่งบอลลูนอยู่ แล้วก็มีนกอินทรีกำลังจิกบอลลูนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่านะผมไม่อยากจะฆ่าเขาเลยว่ะดูหน้าตาเขาสิหน้าตาเขาน่าสงสารมากเลยอะแต่มันจำเป็นต้องฆ่านะ <laughs> มีหนังกระติกกับเนื้อตรงนี้นะครับผมเนื้อสามารถเอาไปให้นกได้หรือเปล่าไหนลองดูสิ ไม่ได้นั่นลองให้คน โอเค คนป้อนอาหารนกโอเคเรียบร้อยนะครับผม เรา good ending ได้ไหมเนี่ยเอาหนังกระติกยิงเข้าไป <laughs> เรียบร้อย บอลลูนแตก ตาย เพื่อนดูข้างหน้านั่นเซ่ฉันเห็นเกาะด้วยแหละเกาะนั้นฉันว่าอาจจะมีสมบัติก็เป็นได้นะเพื่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่มีใครอยู่บนเรือเราเลยนี่หว่านี่เราพูดกับใครอยู่วะตอนนี้นะครับผมมีโจรสลัดกำลังขับเรือหาสมบัติอยู่นะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็สมบัติเขาก็มีอยู่ในเรือแล้วนะฮะตรงนี้นะ <laughs> มีกล้วยด้วยนะ น่าสงสัยหิวจัดนะครับผมมีกล้วยด้วยนะเอาไปกินเลยเพื่อนงำอร่อยจังงำรู้สึกจะไม่ได้ผลนะครับผมกล้วยนี้มันไม่มีพิษนะมันไม่สามารถทำให้โจรสลัดคนนี้ตายได้งั้นเราต้องเอาใช้อันนี้นะ ก็ <laughs> เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้แล้ววะโอ้โหไม่ตายไหนนะต้องดวงอาทิตย์อย่างนี้ <laughs> เรียบร้อยเรือไหม เรียบร้อย โจรสลัดคนนี้ก็ไม่ได้มีทางกลับไปหาสมบัติอีกต่อไป ต่อไปนะครับผมมีคนกำลังตกหน้าผาอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วรู้สึกเขาจะตกมาจากข้างบนนะ เมื่อกี้เหมือนจะเดินมาเหยียบตรงนี้แล้วก็ตกลงไปเลยนะฮะเรารู้ว่านายอยากขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่านายต้องเลือกมาก่อนนะระหว่างก้อนหินเล็กกับก้อนหินใหญ่ นายจะเลือกอะไรเป็นฉันยังก็ต้องเลือกก้อนหินใหญ่อยู่แล้วสิเพราะมันจับง่ายอะนะโอเคเอาไปเลยเพื่อนให้ฟรีเลย อุ้ย รอดตัวไปนายต้องเลือกก้อนหินเล็กแล้วแหละเพราะนายไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วเพื่อนเอามาเถอะเอาให้กูขึ้นได้นะเอาไปเลยเพื่อนตามสบาย แล้วนายจะหลบทำไมนะเพื่อนไม่มันต้องหลบสิไม่งั้นฉันก็ตายนะเซ่จะบ้าเปล่าฉันมาเพื่อช่วยชีวิตนายนะจังหวะนี้นะครับผมเราคงต้องเลือกอันสุดท้ายแล้วแหละครับมันก็คือก้อนเมฆนั่นเองนะครับผมอ่ะเอาไปเลยเพื่อน <laughs> โอเคเพื่อนโชคดีนะเพื่อนบ๊ายบาย <laughs> เรียบร้อยจมน้ำตายด่านต่อไปนะครับผมมีคนกำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรง มันที่ไหนวะเนี่ยมันตรงไหนวะแต่ว่านะครับมีเสาไฟฟ้ากำลัง เหมือนจะพังอยู่ตรงนี้นะครับผมเหมือนแบบมีคนมาแงะนะฮะเดี๋ยวเราลองเอา toolbox ไปให้เขาหยิบดูก่อนนะ กูซ่อมไม่เป็นอ่ะโอเคเขาซ่อมไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวเราเอาก้อนเมฆมาให้เขาอ่ะเพื่อนซ่อมอย่างนี้เป็นไหมนี่เป็นการซ่อมที่โคตรดี <laughs> ด่านต่อไปนะครับผมด่านที่30นะฮะมีคนงานที่ตัดต้นไม้ไม่เสร็จกำลังนอนหลับอยู่นะครับผมเขากำลังอู้งานอย่างชัดเจนนะฮะมีสิ่งที่เราลงโทษเขาได้โดยการใช้สัตว์กับใช้ค้อนไม่ใช่สิใช้ขวานสิค้อนที่ไหนเราอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาค้อน ตรงไหนวะขวานเดี๋ยวจะเอาขวานไปให้นี่ฮะ <laughs> ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้ให้กินให้เอาไปตัดต้นไม้ <laughs> โอ้ยอ่ะเดี๋ยวนะไปแทะต้นไม้ไปนี่นั่นแหละเอาเข้าไป ล้มสิ ล้ม โอ้ยแทงเข้ากลางอก อ๋อ hello there โอ้เรามาทดสอบ IQ ของพวกเรากันดีกว่าโอ้โหดูสิเป็นไงล่ะถ้าเราทำอย่างนี้เราจะได้ IQ เพิ่มแล้วนะดูเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเพียงแค่นายทำอย่างนี้นายก็ได้ IQ แล้วแหละนี่ดูสิ IQ เรา super intelligent เลยนะเห็นเปล่าโอ้โห เพียงแค่เล่นก็ได้ IQ นะครับผมเกมนี้ทุย งานวันเกิดทั้งทีนะครับผม มาต้องจัดให้แบบว่าอลังการสุดๆไปเลยนะครับผม เราสามารถ เลือกบอลลูนตรงนี้ได้นะแล้วเอามาไว้ตรงเค้กได้ไหมโอเค <laughs> ทิ่มกลางหัวเลยเดี๋ยว บอลลูนอะไรมันจะเป็นจังหวะเป๊ะขนาดนั้นวะเป็นการตายที่อนาถที่สุดเลยนะครับผมว่านะอันเนี้ย แม่งอยู่ๆก็มีบอลลูนลอยมาดึงมีดแล้วก็หล่นใส่หัว What the fuck เอ๊ะด่านนี้มันคุ้นๆเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่มันแผ่นปะทะคนแบบวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเราสามารถทำอะไรได้บ้างมีขวดน้ำตรงนี้เอาให้นะรดน้ำต้นไม้ โตขึ้นนี่อุ้ยงับไม่ได้นะครับ รั้วมันแข็งเกินเอาขวดน้ำมาเทในหลุมนี้เรียบร้อยโอ้ยมีอีกตัวนึง เรียบร้อย โดนงับคาปากเลยอะ วันนี้อยากได้ปลาตัวใหญ่จังเลยเว้ยปกติตกมาไม่เคยได้แต่ตัวใหญ่เลยได้แต่ปลาหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยมันน่าเบื่อจริงๆเลยเอ๊ะรู้สึกว่า <coughs> เป็ดเริ่มติดแล้วเฮ้ย เดี๋ยวมันปลาแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะครับผมมีคนตายคาไม่ <laughs> เป็นไงล่ะอยากได้ปลาตัวใหญ่เรียบร้อยไปเลยสิด่านต่อไปนะครับผมมีมนุษย์ป้ากำลังเดินอยู่บนถนนนะและรู้สึกจะมีท่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเราเปิดได้ไหม โอเคเปิดได้เดี๋ยว อ๋อผมเข้าใจแล้ว เป็นการตายที่โคตรอนาถที่สุดอุ้ยโอ้มันต้องเปิดท่อก่อนนะครับ ฉลาดดีจริงๆนี่คุณป้าเปิดท่อ แล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการตายที่อนาถที่สุดเลย แค่กระถางต้นไม้ตกมาใส่หัวที่แบบกระโดดเป็นนินจานะครับผมลงท่อไปตายเลยนะ <laughs> โอเคทุกคนเราจะมาไขปริศนากันนะครับผม ในโฆษณานะครับมันขึ้นมาให้เราไขปริศนานะโอเคดึงออกไปก่อน ดึงนะครับ โอเคนะครับเราชนะแล้วนะครับเรียบร้อย easy ว่ะอะไรวะเนี่ยด่านที่36กันแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะมีคนกำลังนั่งอยู่ตรงรถเมล์นะครับผมป้ายรอรถเมล์นะ ซึ่งเดี๋ยวนะ ป้ายรอรถเมล์มีปืนด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าพี่แกเขาจะพกปืนมาอย่างดีเลยนะครับมีป้าย wanted อยู่ตรงนี้นะครับผมแบบว่าตามหาตามจับชายคนดีนะครับซึ่งมันก็คือไอ้นี่แน่นอนเลยนะครับผมโอเคบวกใส่เข้าไป ยิง อย่าลบอย่า <laughs> เรียบร้อยเลยครับผม <laughs> พี่แค่ใส่หมวกก็จับได้นะครับผมว่าคือใครนะว่า ครั้งที่แล้วก็บาร์บีคิวนะครับผมครั้งนี้ก็ ย่างเนื้อบนเตาโอ้โหเหม็นความรักพอๆกับ part ที่แล้วเลยนะครับ เอาเนื้อไปใส่ยาพิษตรงนี้นะ เนียบ โอ้โห <laughs> โอเคตายเตรียมตายได้เลย <laughs> เป็นไงล่ะอย่ามาทำให้เหม็นความรักแถวนี้เฮ้ยการ duel ครั้งนี้ข้าต้องชนะ เฮ้ยไม่มีทางข้าต้องชนะไม่ฉันไม่แกชนะเด็ดขาดฉันเป็นโจรสลัดไฟไม่หรอกนะแกมันก็แค่โจรสลัดนางโง่ฉันแต่มันเป็น skeleton จาก Minecraft นะฮะแกพูดถึงอะไรนะฉันหมายถึง Minecraft เนี่ย Minecraft บ้านแกเนี่ยนี่เรากำลัง duel อยู่นะเว้ยเฮ้ยเราจะมาช่วยทำให้เขา ตายอย่างไวเลยนะครับโอเคเอาไปเลยเพื่อนอุ้ย <laughs> เดี๋ยว พอฆ่าได้ปุ๊บอีกอันหนึ่งไม่ก็ไม่รอด <laughs> น่าสงสารเขาจริงๆเลยมีคนกำลังซ่อมรถอยู่นะครับผมรู้สึกจะเป็นช่างนะฮะ เราจะช่วยทำให้เขาซ่อมเสร็จไวๆเองนะครับผมเอาไปเลยเพื่อนเอาไขควงไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละโอเค เอาปุ่มนี้ไปด้วย กดเข้าไป เรียบร้อย รู้สึกจะมีทิปให้เราด้วยนะครับผมเผลอกดด้านขวาบนไปนะโอเคเอาตรงนี้ไป เอาประแจไปไว้ตรงนี้นะครับ ทุบตรงนี้เรียบร้อย <laughs> รถแม่งติดเองเลยโอ้โห โหดเกิน โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาต่อกัน part หน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ